สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการคุยเจาะลึกเรื่องน่าสนใจนะครับ ผมว่าหลาย ๆ คนเลยนะ น่าจะคุ้น ๆ หรืออาจจะเคยลองใช้กฎแห่งแรงดึงดูด หรือ law of attraction กันมาบ้าง
ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยมากเลยเรื่องนี้
ครับ ซึ่งบางทีมันก็ work นะ แต่บางครั้งก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไม่สุด หรือเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง แหล่งข้อมูลที่เราไปเจอมาอย่างช่อง Power Mind เนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตน่าสนใจนะว่า หรือจริง ๆ แล้วมันมีหลักการอื่นที่แบบพื้นฐานกว่า แล้วก็อาจจะทรงพลังกว่าซ่อนอยู่
อืม มีอะไรที่ลึกกว่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจหลักการที่ว่ากันครับ นั่นคือกฎแห่งการสมมุติหรือ law of assumption ตามคำสอนของ Neville Goddard ครับ
อ๋อ Neville Goddard
ครับ ชื่อนี้อาจจะยังไม่คุ้นหูเท่าไหร่สำหรับบางท่านนะครับ ท่านเป็นนักปรัชญา แล้วก็เป็นครูสอนเรื่องจิตวิญญาณที่แบบมีอิทธิพลมากเลยในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 คือช่วงปี 1995 ถึง 1972
โห นานเหมือนกันนะคะ
นะครับข้อมูลที่เราสรุปมาอย่างจาก Bookey หรือ Attraction Academy เนี่ยเขาบอกว่าแก่นคำสอนของท่านเลยนะ คือไม่ใช่แค่ความคิด แต่จินตนาการต่างหากคือพลังสร้างสรรค์ความจริงหนึ่งเดียว
จินตนาการสร้างความจริง ฟังดูทรงพลังมากค่ะ
ใช่ครับสำหรับการคุยกันวันนี้ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดกฎแห่งการสมมุตินี่แหละครับ จากหลาย ๆ แหล่งเลยที่เรามี ทั้งสรุปหนังสือดี ๆ จาก Bookey วิดีโอวิเคราะห์จาก PowerMind แล้วก็สรุปสั้นมีบทสนทนาเข้มข้นจากใน Reddit ด้วยนะ แล้วก็บทความจากสติกรกับ Attraction Academy
ครบเลยนะคะเนี่ย
ครับภารกิจวันนี้คือเราจะมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ ตกลงมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากกฎแห่งแรงดึงดูดที่เราคุ้นๆกันยังไง และที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือมีเทคนิคอะไรบ้างที่เราจะหยิบไปใช้ได้จริง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการในชีวิตครับ
น่าสนใจมากค่ะ พร้อมลุยเลย
เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า หัวใจสำคัญจริง ๆ ของกฎแห่งการสมมุติเนี่ย มันคืออะไรครับ
ค่ะ ถ้าดูจากที่สรุปมาทั้งจาก Bookey บทแรก ๆ เลยแล้วก็เศรษฐี .com เนี่ย ประเด็นหลักมันทรงพลังมากเลยนะคะ คือมันคือการสวมความรู้สึกไปเลยค่ะ ว่าความปรารถนาของเราเนี่ยมันสำเร็จไปเรียบร้อยแล้ว
สวมความรู้สึก
ใช่ค่ะ ที่เนวิลเขาเรียกว่า assume the feeling of the wish fulfilled คือมันไม่ใช่แค่การคิดบวกหรือแบบภาวนาลมๆแล้งๆนะคะ
ครับ ครับ
แต่มันคือการเข้าไปรู้สึกจริงๆอะค่ะ ในระดับอารมณ์เลยนะ ณ ตอนนี้เลยว่าสิ่งที่เราอยากได้เนี่ย มันกลายเป็นความจริงของเราไปแล้ว
โหหมายความว่าไม่ใช่แค่อยากได้ แต่ต้องรู้สึกว่าได้แล้วเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หลักการพื้นฐานที่รองรับตรงนี้ที่เนวิลย้ำบ่อยมากคือ จินตนาการสร้างความจริง imagination creates reality
อืม
แล้วที่สำคัญกว่านั้นอีกนะ คือจิตสำนึกคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว consciousness is the only reality
จิตสำนึกคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว
ค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆ เหมือนโลกข้างนอกเป็นกระจกเงาบานใหญ่อะค่ะ มันก็จะสะท้อนสิ่งที่เราเป็นหรือสภาวะจิตสำนึกที่เราเป็นอยู่ตอนนี้แหละ
อ๋อ
ถ้าเราอยากเปลี่ยนภาพในกระจก เราก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราที่อยู่หน้ากระจกก่อน ถูกไหมคะ ไม่ใช่ไปพยายามเช็ดกระจก
โห เปรียบเทียบเห็นภาพเลยครับ กระจกสะท้อนตัวตนภายใน น่าสนใจมาก แล้วไอ้มุมมองที่ว่าทุกอย่างมันมีอยู่แล้วล่ะครับ อันนี้หมายความว่ายังไง
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจมาก จากข้อมูลของ PowerMind Reddit แล้วก็ Bookie บทที่ 3 เนี่ย ก็ได้มองว่าทุกสิ่งที่เราอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นความรักความสำเร็จสุขภาพดีๆ หรือเงินทองความมั่งคั่งเนี่ยนะ
ครับ
มันไม่ได้อยู่ข้างนอกรอให้เราไปดึงดูดเข้ามานะคะ แต่มันมีอยู่แล้วในรูปแบบของสภาวะหรือความเป็นไปได้ที่มันมีไม่จำกัดเลย อยู่ในจิตสำนึกของเรานี่แหละ
มีอยู่แล้วในตัวเรา
ใช่ค่ะ หน้าที่ของเราเลยไม่ใช่การไปสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาใหม่ แต่เป็นการไปเลือกแล้วก็ปรับสภาวะการเป็นของเรา หรือ state of being ของเราเนี่ย ให้มันไปตรงกับความเป็นไปได้ที่เราต้องการ
อ๋อ
เพื่อให้มันปรากฏออกมาในโลกภายนอกหรือในกระจกเงาบานนั้นนั่นเองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนจากแค่อยากมี ไปสู่การเป็นคนที่มีสิ่งนั้นแล้ว ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยครับ มันต่างจากกฎแห่งแรงดึงดูด หรือ law of attraction ที่เราคุ้นเคยกันยังไง เพราะฟังดูก็คล้ายๆกันนะ มีคนคุยเรื่องนี้เยอะเลยใน Reddit แล้ว PowerMind ก็เปรียบเทียบไปด้วย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันมีความต่างที่สำคัญซ่อนอยู่นะคะ ถึงแม้ผิวเผินมันจะดูคล้ายๆกัน
ครับ
กฎแรงดึงดูดหรือ law of attraction ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะเน้นไปที่การดึงดูด หรือการได้รับสิ่งที่ต้องการจากข้างนอก เหมือนเราเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ส่งคลื่นความถี่ออกไปเพื่อดึงสิ่งต่างๆเข้ามาหา หรือบางทีก็เหมือนเป็นการขอจากจักรวาล
อืม การขอ
ใช่ค่ะ ซึ่งบางทีมันอาจจะยังมีความรู้สึกแฝงของการขาดแคลนหรือความต้องการสิ่งที่ยังไม่มีอยู่อะค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ ในขณะที่กฎแห่งการสมมุติหรือ law of assumption เนี่ย จะพลิกมุมไปเลย คือเน้นที่การเข้าไปเป็นคนที่มีสิ่งนั้นแล้ว ในจินตนาการในความรู้สึกของเรา
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างที่เราต้องการ มันมีอยู่ในโกดังแห่งความเป็นไปได้ข้างในตัวเราแล้ว เราแค่ต้องเลือกสภาวะนั้น แล้วก็เข้าไปสวม หรือสมมุติว่าเราเป็นแบบนั้นแล้วจริง ๆ ไม่ต้องไปดึงอะไรจากข้างนอก
ถูกต้อง
เพราะพอเราเปลี่ยนสภาวะข้างใน โลกข้างนอกที่เป็นเหมือนกระจก ก็ต้องสะท้อนภาพนั้นออกมาเอง เหมือนที่ PowerMind สรุปแบบอ้อมๆว่า เราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการ แต่เราดึงดูดสิ่งที่เราเป็น you attract what you are
เป๊ะเลยค่ะ
การเปลี่ยนโฟกัสจากการพยายามดึงดูดมาเป็นการยอมรับว่าเป็นแล้วนี่เองที่สำคัญมาก
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้หลาย ๆ คนเลยทั้งใน Reddit หรือในวิดีโอวิเคราะห์ต่าง ๆ เนี่ย เขามองว่ากฎแห่งการสมมุติอาจจะทรงพลังกว่า แล้วก็ตรงจุดกว่า มีเหตุผลสนับสนุนหลายข้อเลยนะคะ
ยังไงบ้างครับ
ข้อแรกเลยนะ คือมันเข้าไปทำงานกับความเชื่อพื้นฐาน หรือ core beliefs ที่มันฝังลึกๆๆๆอยู่ในจิตใต้สำนึกเราโดยตรงเลย
อือหือ ลึกเลย
ค่ะ ไม่ใช่แค่ปรับความคิดหรืออารมณ์ชั่วคราว ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ law of healing แบบเดิมๆ อาจจะทำได้ยากหน่อย ถ้าเรามีความเชื่อลึกๆฝังอยู่ว่า ฉันไม่คู่ควรหรอก หรือมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ ต่อให้คิดบวกก็อาจจะยังโดนความเชื่อนี้ดึงไว้
ใช่ค่ะ ต่อให้พยายามคิดบวกแค่ไหน ความเชื่อเดิมมันก็อาจจะยังขวางอยู่ แต่กฎแห่งการสมมุติเนี่ยเขาบอกให้เราสมมุติข้ามความเชื่อเก่าไปเลย แล้วสวมความรู้สึกของความเชื่อใหม่ทับไปเลย
เหมือนกันบายพาสความคิดต้านทานเดิม
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วประการที่ 2 นะคะ คือประสิทธิภาพในการโปรแกรมจิตใต้สำนึกหรือ subconscious programming โดยตรงเลย ข้อมูลจาก Power Mind อธิบายตรงนี้ได้ดีมาก
ๆ ครับ
เขาบอกว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนเด็ก หรือเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ไม่ค่อยมีตรรกะเท่าไหร่ มันแยกไม่ค่อยออกหรอกค่ะ ระหว่างจินตนาการที่มันสดใสมีชีวิตชีวามากๆ กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นจริง
อืม
ๆ ดังนั้นเนี่ยการที่เราสมมุติหรือสวมบทบาทในจินตนาการว่าเราเป็นคนนั้นแล้วนะ ได้รับสิ่งนั้นแล้วนะ พร้อมกับรู้สึกถึงมันจริง ๆ เนี่ย มันเหมือนการป้อนคำสั่ง หรือโปรแกรมใหม่เข้าไปในจิตใต้สำนึกโดยตรงเลย
โห ฟังดูเหมือนเรากำลังใช้คู่มือการทำงานของจิตใต้สำนึก ให้เป็นประโยชน์เต็มที่เลยนะครับเนี่ย แล้วเรื่องที่เขาบอกว่ามันเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์สมองล่ะครับ เห็นมีการพูดถึงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประเด็นที่ 3 เลยคือ มันสอดคล้องกับหลักการทางประสาทวิทยาหรือ neuroscience สมัยใหม่ โดยเฉพาะเรื่อง neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมองอะค่ะ
Neuroplasticity
ค่ะ การที่เราฝึกฝนการสมมุติ หรือการดำรงอยู่ในความรู้สึกของความปรารถนาที่สำเร็จแล้วซ้ำๆเนี่ย มันเหมือนกับการไปสร้างแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับเส้นทางประสาทใหม่ หรือ new neural pathways ในสมองเรา
สร้างทางเดินใหม่ในสมอง
ใช่ค่ะ พอทำบ่อยๆ เส้นทางนี้มันจะกลายเป็นค่าเริ่มต้นหรือ default ไปเลย ทำให้ความคิด ทัศนคติ หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของเราเนี่ย ค่อยๆ เปลี่ยนไปสอดคล้องกับตัวตนใหม่ หรือสภาวะที่เราสมมุติขึ้นโดยอัตโนมัติมากขึ้นเรื่อยๆ
การฝึกสมมุติซ้ำๆ คือการฝึกสมองให้คุ้นชินกับความเป็นจริงใหม่ โหน่าทึ่งมากครับ ทีนี้มีอีกปัญหาหนึ่งที่คนใช้ Law of Attraction เจอบ่อยๆ คือ ความรู้สึกกังวล หรือความสงสัยว่า เอ๊ะทำถูกไหม จะได้จริงเหรอ กฎแห่งการสมมุติช่วยเรื่องนี้ได้ไหมครับ
นั่นคือประเด็นที่ 4 เลยค่ะ แล้วก็เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากๆเลยนะ กฎแห่งการสมมุติช่วยลดความวิตกกังวลและความสงสัยลงได้เยอะมาก
ลดได้ยังไงครับ
เพราะหัวใจของมันคือการไปให้ถึงความรู้สึกว่าความปรารถนานั้นน่ะ มันสำเร็จลุล่วงไปแล้วจริง ๆ หรือที่ Attraction Academy เรียกว่า สภาวะ it is done คือมันเสร็จแล้วจบแล้ว
It is done.
ใช่ค่ะ พอเราสามารถเข้าถึงความรู้สึกนั้นได้จริง ๆ นะ ความกังวลว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่จะได้ ฉันทำถูกวิธีหรือเปล่า พวกนี้มันจะค่อยๆ จางหายไปเอง เพราะในโลกข้างในของเรา ในความรู้สึกของเรา มันเกิดขึ้นแล้ว มันจบแล้วสมบูรณ์แล้ว
อ๋อ
เทียบกับ law of attraction ที่บางทีอาจจะยังมีความรู้สึกว่า สิ่งนั้นมันยังอยู่ไกลๆ ต้องพยายามดึงเข้ามา ซึ่งไอ้ช่องว่างตรงนี้แหละที่มันเปิดโอกาสให้ความสงสัยความกังวลมันแทรกเข้ามาได้ง่ายกว่า
เข้าใจชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ การเปลี่ยนจากการรอคอยมาเป็นรับรู้ว่าสำเร็จแล้วนี่มันเปลี่ยนเกมได้จริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ถ้าเราอยากจะลองเอาหลักการนี้ไปใช้ดูบ้าง มีเทคนิคหรือเครื่องมือสำคัญสำคัญอะไรที่เนวิลแนะนำไว้บ้างครับ
มีหลายเทคนิคเลยค่ะที่ทรงพลังแล้วก็ปฏิบัติได้จริงด้วยนะ เทคนิคแรกที่ถือเป็นแกนหลักสำคัญเลยคือ การใช้ชีวิตในตอนจบ หรือ living in the end
Living in the end.
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่าการสร้างภาพหรือ visualization แต่มันเป็นการสร้างภาพที่ลึกซึ้งกว่าปกตินิดนึง ข้อมูลจากบุ๊กกี้บทที่ 4 อธิบายว่า มันคือการดำรงอยู่เลยนะ ทั้งในความคิด ในจินตนาการแล้วก็ที่สำคัญสุดๆ คือ อารมณ์ความรู้สึกในสภาวะที่เราได้รับสิ่งที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้ว
ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่าดำรงอยู่ในที่นี้หมายถึงยังไงครับ
มันไม่ใช่แค่การนึกถึงเป้าหมายเป็นครั้งคราวนะคะ แต่มันคือการเข้าไปอาศัยอยู่ในความรู้สึกของฉากสุดท้ายที่สำเร็จแล้วจริงๆ
อาศัยอยู่
ใช่ค่ะ บุกี้เขายกตัวอย่างผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเองในนิวยอร์ก แทนที่จะแค่คิดว่า โอ้ยอยากได้จัง เธอกลับใช้จินตนาการก่อนนอนทุกคืนเลยนะ รู้สึกถึงกุญแจห้องอยู่ในมือ สัมผัสความรู้สึกตอนเดินเข้าไปในห้องนั้น มองเห็นเฟอร์นิเจอร์ที่เธอเลือกไว้ ได้ยินเสียงจอแจจากถนนข้างล่างผ่านหน้าต่างห้อง รู้สึกถึงความสุขความปลอดภัยในการมีบ้านของตัวเองจริง
โห ละเอียดมาก
ๆ หรืออีกตัวอย่างผู้ชายที่อยากได้ตำแหน่งผู้จัดการ เขาก็ไม่ได้แค่หวังลมๆแล้งๆนะ แต่เขาจะใช้จินตนาการเห็นป้ายชื่อตัวเองหน้าห้องทำงาน รู้สึกถึงน้ำหนักของเก้าอี้ผู้จัดการ สัมผัสความรู้สึกมั่นใจ ความสามารถในการตัดสินใจในบทบาทนั้นจริง ๆ เลย
เน้นที่การใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมด แล้วก็ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจริงๆสินะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ ยิ่งเราใส่รายละเอียดทางประสาทสัมผัส ทั้งเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ รู้สึกถึงอารมณ์ที่มันสอดคล้องกับความสำเร็จนั้น เช่น ความสุข ความโล่งใจ ความขอบคุณ ความสงบ ความตื่นเต้นได้ชัดเจนสมจริงเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
แล้วมีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยให้การสมมุตินี่มันง่ายขึ้น หรือมีพลังมากขึ้น
มีค่ะ มีเทคนิคที่เนวิลแนะนำแล้วก็ดังมาก ๆ เลย เรียกว่า SATS หรือ State Akin to Sleep
SATS
ใช่ค่ะ แปลตรงๆก็คือ สภาวะคล้ายหลับ ข้อมูลจากบุ๊กกี้บทที่ 7 แล้วก็ Power Mind อธิบายตรงกันเลยว่า ช่วงเวลาที่เรากำลังจะเคลิ้มหลับ หรือช่วงที่เราเพิ่งตื่นนอนใหม่ๆ ยังสลึมสลืออยู่เนี่ย
อ่า ครับครับช่วงงัวเงีย
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่ประตูสู่จิตใต้สำนึก มันเปิดกว้างที่สุดเลย เพราะว่าจิตสำนึกส่วนที่คิดวิเคราะห์หรือ critical mind ที่คอยตั้งคำถามสงสัยน่ะ มันยังทำงานไม่เต็มที่ หรือเริ่มพักผ่อนแล้ว มันคือช่วงเวลาทองเลยค่ะ ในการป้อนข้อมูลใหม่ที่เราต้องการเข้าไป
เหมือนเป็นช่วงที่สมองผ่อนคลายที่สุด แล้วเราต้องทำยังไงครับในช่วงเวลานี้
วิธีการก็คือ เมื่อเราอยู่ในสภาวะผ่อนคลายมากๆ บนเตียงกำลังจะหลับหรือเพิ่งตื่น ให้เราสร้างฉากสั้นๆ ที่สื่อความหมายว่าความปรารถนาของเราสำเร็จแล้วขึ้นมาในใจค่ะ
ฉากสั้น
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเป็นเรื่องยาวซับซ้อนนะ แต่เป็นภาพนิ่งหรือคลิปสั้นๆ ก็ได้ ที่มันบ่งบอกถึงผลลัพธ์สุดท้าย เช่น ถ้าอยากได้งานใหม่ อาจจะเป็นฉากที่เพื่อนร่วมงานมาแสดงความยินดีกับเรา หรือเห็นอีเมลตอบรับงาน หรือกำลังนั่งทำงานที่โต๊ะใหม่นั้นเลย
ครับ
แล้วให้เราวนซ้ำฉากสั้นๆ นั้นในใจ พร้อมกับรู้สึกถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มาพร้อมกับฉากนั้นให้เต็มที่เลยค่ะทำซ้ำๆซ้ำๆจนเรารู้สึกอินไปกับมันมากๆ หรือจนกระทั่งเราเผลอหลับไปพร้อมกับความรู้สึกนั้นเลยก็ได้
โห เทคนิค SATS นี่น่าสนใจมาก เหมือนใช้ประโยชน์จากจังหวะธรรมชาติของร่างกายเราเลยนะครับ มีอีกเทคนิคที่ฟังดูน่าทึ่งเหมือนกัน คือการแก้ไขหรือ revision อันนี้คืออะไรครับ เหมือนย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่เป็นการย้อนเวลาในจินตนาการนะคะ ไม่ใช่ย้อนเวลาจริง ๆ เทคนิคการแก้ไขหรือ revision หรือบางทีก็เรียกว่าการปรับแต่งเรื่องราวเนี่ย ก็เป็นอีกเครื่องมือที่ทรงพลังมากเลย
ครับ
ตามที่บุกกี้บทที่ 5 แล้วก็โพสต์ใน Neville Manifesto บน Reddit อธิบายไว้นะคะ มันคือกระบวนการที่เรากลับไปเขียนใหม่ หรือแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตที่เราไม่พอใจ หรือที่มันส่งผลกระทบในแง่ลบต่อความรู้สึกหรือความเชื่อของเราในปัจจุบัน โดยทำผ่านจินตนาการของเราค่ะ
ทำไปเพื่ออะไรครับ อดีตมันก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมเหรอ
ถึงแม้เหตุการณ์ภายนอกมันจะผ่านไปแล้วนะคะ แต่ผลกระทบทางอารมณ์ แล้วก็ความหมายที่เราให้กับเหตุการณ์นั้นๆน่ะ มันยังคงอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา แล้วก็ยังส่งผลต่อปัจจุบันของเราได้อยู่
อ่า
การทำ revision ก็คือการกลับไปเปลี่ยนความหมาย แล้วก็ความรู้สึกที่มันผูกติดอยู่กับความทรงจำนั้นค่ะ ขั้นตอนก็คือนึกถึงเหตุการณ์เดิมขึ้นมาก่อน จากนั้นในจินตนาการให้เราแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงบทสนทนา การกระทำหรือผลลัพธ์ของเหตุการณ์นั้นให้กลายเป็นแบบที่เราพอใจแทน
เปลี่ยนเรื่องในหัวเราเอง
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องรู้สึกถึงอารมณ์เชิงบวกที่มาพร้อมกับเรื่องราวใหม่ที่เราสร้างขึ้นนั้นให้ได้จริง
พอจะมีตัวอย่างไหมครับ
ๆ มีค่ะ บุกกี้เขายกตัวอย่างชายคนหนึ่งที่ไม่พอใจบทสนทนาที่เขาเถียงกับเจ้านายตอนกลางวัน พอตกกลางคืนก่อนนอน เขาเลยใช้ revision จินตนาการบทสนทนานั้นใหม่เลย พูดในสิ่งที่เขาอยากพูดจริง ๆ แล้วก็ได้รับปฏิกิริยาตอบกลับที่ดีจากเจ้านาย เขาก็รู้สึกถึงความพอใจ ความเข้าใจในจินตนาการนั้น
อืม
หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือชายที่ได้รับจดหมายปฏิเสธงาน เขาใช้ revision จินตนาการว่าเขาได้รับจดหมายตอบรับงานแทน รู้สึกถึงความดีใจ ความโล่งอกเหมือนกับได้รับข่าวดีนั้นจริง ๆ เลย การทำแบบนี้ซ้ำๆ มันช่วยลบล้างความรู้สึกแย่ๆ จากเหตุการณ์เดิม แล้วก็อาจจะส่งผลต่อความเชื่อ แล้วก็โอกาสในอนาคตได้ด้วยนะคะ
โห ฟังดูเหมือนการทำความสะอาดไฟล์ขยะทางอารมณ์ในจิตใต้สำนึกเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับตนเองหรือ self concept ที่พูดถึงกันเยอะเลยในชุมชนของเนวิลใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญเลยนะ ตามที่ Neville Manifesto Post แล้วก็ Power Mind เน้นย้ำมาก ๆ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่การใช้เทคนิคเพื่อดึงดูดสิ่งของหรือเหตุการณ์ภายนอก
ครับ
แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่แก่นของตัวเราเองเลย คือแนวคิดเกี่ยวกับตนเอง หรือ self concept หรือความเชื่อที่ว่าฉันคือใครหรือ I am state นั่นแหละค่ะ
I am state.
ใช่ค่ะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มั่งคั่ง เราก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อข้างในจากฉันคือคนขาดแคลนเป็นฉันคือคนมั่งคั่ง ถ้าอยากได้รับความรักก็ต้องเปลี่ยนจากฉันคือคนที่ไม่น่ารักโดดเดี่ยวเป็นฉันคือคนที่ได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยม
อืม
การใช้เทคนิคต่างๆ อย่าง SATS หรือ Living in the End ก็เพื่อช่วยให้เราเข้าไปสวม แล้วก็ยึดถือสภาวะฉันคือใหม่นี้จนมันกลายเป็นธรรมชาติของเราจริง ๆ
เหมือนกับการ rebrand ตัวเองจากข้างในสู่ข้างนอกจริง ๆ เลยนะครับ แล้วเราจะรักษาสภาวะฉันคือใหม่นี้ ไว้ได้ยังไงครับ ท่ามกลางสิ่งเร้าภายนอกที่อาจจะยังขัดแย้งอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ Neville Manifestation เน้นเรื่องอาหารจิต หรือ mental diet แล้วก็ศิลปะแห่งการปฏิเสธ หรือ art of denial อย่างมากเลย
อาหารจิต ศิลปะแห่งการปฏิเสธ
ใช่ค่ะ ตามที่โพสต์ใน Neville Manifesto อธิบายไว้นะคะ มันคือการที่เราต้องเฝ้าระวังความคิดคำพูด แล้วก็ข้อมูลที่เราอนุญาตให้เข้ามาในจิตใจของเรา เหมือนกับการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราก็ต้องเลือกเสพ หรือคิด แต่สิ่งที่มันสอดคล้องกับความปรารถนา แล้วก็ตัวตนใหม่ที่เราต้องการเป็น
ครับ
แล้วก็ต้องฝึกปฏิเสธ หรือไม่ให้ความสนใจกับความคิด ความเชื่อ หรือสถานการณ์ภายนอกที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่เรากำลังสมมุติอยู่
การปฏิเสธนี่คือต้องทำยังไงครับ เหมือนหลอกตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่การหลอกตัวเองแบบปฏิเสธความจริงตรงหน้านะคะ แต่เป็นการไม่ยอมรับว่าสภาวะที่ไม่ต้องการนั้นน่ะคือความจริงสุดท้ายของเรา
อ๋อ
เป็นการเลือกที่จะให้ความสำคัญแล้วก็ให้พลังงาน กับความเป็นจริงภายในที่เรากำลังสร้างขึ้นมาแทน โพสต์ใน Reddit เขาเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะว่า คนรวยอยู่แล้วเนี่ย เขาไม่จำเป็นต้องมานั่งท่องทุกวันว่าฉันรวยรวยรวย
จริงด้วย
เพราะจิตสำนึกหรือสภาวะของความมั่งคั่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาอยู่แล้ว เขาก็ใช้ชีวิตจากสภาวะนั้น เขามี mental diet ที่ดี คือไม่ค่อยใส่ใจกับความขาดแคลน หรือถ้ามันผุดขึ้นมา เขาก็ไม่ให้ค่ามัน นั่นแหละค่ะ คือ art of denial ในทางปฏิบัติ
เข้าใจแล้วครับ คือเลือกโฟกัสแล้วก็ให้พลังงานกับสิ่งที่เราต้องการให้เป็นจริงเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีหลักการย่อยๆ อื่นๆ อีกใช่ไหมครับ เช่น เรื่องการสวดภาวนาหรือความเพียรอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ ยังมีอีก2-3ประเด็นที่เสริมเข้ามาอย่างการสวดภาวนาหรือ prayer ในมุมมองของ Goddard จาก Bookey บทที่ 6 เนี่ย มันไม่ใช่การร้องขอหรืออ้อนวอนจากสิ่งที่อยู่ข้างนอกนะคะ
ครับ
แต่คือศิลปะแห่งการเชื่อหรือ arts of believing เป็นสภาวะของการเข้าไปรู้สึกขอบคุณ แล้วก็ยอมรับว่าสิ่งที่เราปรารถนานั้นน่ะ มันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นการยืนยันความเชื่อของเราต่อสภาวะที่เราสมมุติขึ้นมา
แล้วความเพียรกับวันสะบาโตล่ะครับ
อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญของการทำให้สมมุติฐานของเรากลายเป็นจริงค่ะ ความเพียรหรือ persistence ที่ Power Mind และ Never Manifester Post พูดถึง ก็คือการยืนหยัดในสมมุติฐาน หรือสภาวะฉันคือใหม่ที่เราเลือกไว้
ยืนหยัด
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกภายนอกก็ตาม ไม่หวั่นไหวไปตามสถานการณ์ที่อาจจะยังดูไม่เปลี่ยน ต้องกลับมาที่ความรู้สึกของความปรารถนาที่สำเร็จแล้วเสมอ
แล้ววันสะบาโต
ส่วนวันซาบาโตหรือ Sabbath เนี่ยไม่ได้หมายถึงวันหยุดทางศาสนานะคะ แต่หมายถึงสภาวะของการพักผ่อน หรือปล่อยวางหรือ let go ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราได้เข้าไปสวมความรู้สึกของความปรารถนาที่สำเร็จแล้วอย่างเต็มที่ จนเรารู้สึกเชื่อสนิท แล้วก็สงบใจแล้วว่ามันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ให้ได้ครบถ้วนเลยนะครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนมุมมองพื้นฐาน ไปจนถึงเทคนิค แล้วก็ทัศนคติที่ต้องรักษาไว้ ทีนี้คำถามสำคัญเลยคือ เราจะเอาทั้งหมดนี้มาถักทอเป็นกิจวัตรหรือปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ จากการรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่ทั้ง Bookey บทที่ 7 เศรษฐี .com แล้วก็ PowerMind นะคะ เราพอจะสรุปเป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
1. คือกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนในรูปของการเป็น หรือ define your I am เริ่มต้นด้วยการระบุให้ชัดเลยว่าเราต้องการเป็นใครหรืออยู่ในสภาวะแบบไหน ไม่ใช่แค่ต้องการมีอะไร เช่น แทนที่จะบอกว่าอยากมีเงินล้าน ให้เปลี่ยนเป็น ฉันคือคนที่มีความมั่งคั่งและมั่นคงทางการเงิน
เปลี่ยนจากมีเป็นเป็น
ใช่ค่ะ 2. คือสร้างแก้ไขเรื่องราวภายใน หรือ craft revise your inner story หมั่นสังเกตความคิดคำพูดที่เราใช้กับตัวเอง กับสถานการณ์ต่างๆ ถ้ามันยังขัดแย้งกับฉันคือใหม่ที่เราต้องการ ก็ใช้เทคนิค revision แก้ไขมันในจินตนาการ หรือปรับเปลี่ยนความคิดคำพูดในปัจจุบันให้สอดคล้องกันไปเลย
ครับ
3 คือฝึกฝน SATS หรือการสร้างภาพอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลาทองช่วงก่อนนอนหลังตื่นนอน เข้าสู่สภาวะคล้ายหลับ แล้วจินตนาการฉากสั้นๆ ที่บ่งบอกว่าสำเร็จแล้ว พร้อมใส่ความรู้สึกเข้าไปเต็มที่ทำให้เป็นกิจวัตรไปเลย
ทำให้เป็นนิสัย
4 คือดำเนินชีวิตจากสภาวะที่เป็นแล้ว หรือ live from the state อันนี้ท้าทายแต่สำคัญมาก คือพยายามคิดพูดและกระทำจากมุมมองของคนที่เป็นสิ่งนั้นแล้วจริงๆ
ทำยังไงครับ
จะตัดสินใจยังไงในสถานการณ์นี้ แล้วพยายามทำตามนั้น อันนี้ไม่ใช่การแสแสร้งหรือหลอกตัวเองนะคะ แต่การสวมบทบาทแล้วก็ยอมรับสถานะใหม่นั้นจากข้างในให้เป็นธรรมชาติที่สุด
ครับ
และ 5 คือ ยืนหยัดในสมมุติฐานและปล่อยวางเมื่อถึงเวลา หรือ persist and enter the Sabbath คือรักษาความเชื่อมั่นในสภาวะที่เราสมมุติขึ้น persistence อย่าหวั่นไหวกับโลกภายนอกที่อาจยังไม่เปลี่ยนทันที แล้วพอเรารู้สึกเชื่อและสงบในสภาวะนั้นแล้ว ก็ให้เข้าสู่สภาวะพักผ่อน Sabbath คือวางใจในกระบวนการ ปล่อยให้มันคลี่คลายไปตามทางของมันค่ะ
การดำเนินชีวิตจากสภาวะที่เป็นแล้วนี่ ฟังดูต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็ความเชื่อมั่นในตัวเองพอสมควรเลยนะครับ แล้วถ้าทำทั้งหมดนี้แล้ว แต่โลกภายนอกยังไม่เปลี่ยนล่ะครับ ต้องรอนานแค่ไหน
นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยค่ะ ที่ต้องทำความเข้าใจ ข้อมูลจาก Naval Manifesto Post และ เศรษฐี.com มักจะพูดถึง time lag หรือความล่าช้าทางเวลาเสมอๆ
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงในโลกทางกายภาพเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดที่เราเริ่มสมมุติข้างใน มันต้องใช้เวลาในการก่อตัว แล้วก็แสดงผลออกมาค่ะ
แล้วระหว่างที่รอเราควรทำยังไงครับ จะไม่ให้ท้อไปก่อน
สิ่งสำคัญคือต้องไว้วางใจในกระบวนการที่เรียกว่า สะพานแห่งเหตุการณ์หรือ Bridge of Incidents ค่ะ
สะพานแห่งเหตุการณ์
ใช่ค่ะ นี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก คือเมื่อเรายึดมั่นในสมมุติฐานของเราแล้วเนี่ย จิตใต้สำนึกหรือพลังสร้างสรรค์ข้างใน จะเริ่มจัดเรียงเหตุการณ์ ผู้คน โอกาส หรือข้อมูลต่างๆ ที่จะนำพาเราไปสู่ผลลัพธ์นั้น
อืม
แต่สะพานนี้บ่อยครั้งมันไม่ได้ดูเป็นเส้นตรงหรือสมเหตุสมผลในตอนแรกนะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวเลย หรือบางทีอาจจะดูเป็นอุปสรรคด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอครับ แต่มันคือลำดับขั้นที่จำเป็นซึ่งกำลังถูกสร้างขึ้น เพื่อนำเราไปสู่จุดหมายค่ะ หน้าที่ของเราคือแค่ ยืนหยัดในความรู้สึกของปลายทาง keep the feeling of the wish fulfilled แล้วก็เดินข้ามสะพานที่มันปรากฏขึ้นตรงหน้าไปทีละก้าวด้วยความไว้วางใจค่ะ
โห ฟังดูเหมือนการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งศรัทธาในตัวเอง ความอดทนแล้วก็ความไว้วางใจในกระบวนการที่มองไม่เห็นจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย จากการมองว่าเราเป็นแค่ผู้รับ มาเป็นการตระหนักว่าเรานี่แหละคือผู้สร้างสรรค์ความเป็นจริงผ่านจิตสำนึกและจินตนาการของเราเอง
งั้นขอผมสรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้อีกทีนะครับ กฎแห่งการสมมุติของเนวิล ก็อดดาร์ดเนี่ยหัวใจหลักคือการเปลี่ยนจากข้างใน คือการเข้าไปสวมความรู้สึกของความปรารถนาที่สำเร็จแล้ว การเป็นคนคนนั้นในจินตนาการและจิตสำนึกณปัจจุบันเลย
ค่ะ
ซึ่งมันต่างจากแนวคิดที่อาจจะเน้นการรอคอย หรือพยายามดึงดูดสิ่งที่อยู่ข้างนอกเข้ามาหาเรา
ประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะ คือคำสอนเหล่านี้กำลังบอกเราว่า พลังที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยค่ะ มันอยู่ที่จิตสำนึกแล้วก็จินตนาการของเรานี่เอง
อยู่ในตัวเรานี่เอง
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่เราอยากเห็นในโลกภายนอก มันต้องเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงที่โลกภายในตัวเราก่อนเสมอ เราคือผู้กุมบังเหียนความเป็นจริงของตัวเองค่ะ
เป็นมุมมองที่ส่งพลังแล้วก็มอบอำนาจคืนให้กับเราจริง ๆ ครับ และก่อนที่เราจะจบการพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราสำรวจกันมา ให้ลองนำกลับไปขบคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ค่ะ
ถ้าจิตสำนึกและความเชื่อของเรา มีพลังในการสร้างสรรค์ความเป็นจริงได้อย่างที่เนวิลสอนจริง ๆ อะไรคือสภาวะการเป็น หรือความรู้สึกแรก ที่เราควรจะเริ่มสมมุติเกี่ยวกับตัวเอง นับตั้งแต่วันนี้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราปรารถนาจะเห็นมากที่สุดในชีวิตของเรา
คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับสำหรับการสำรวจแนวคิดที่น่าทึ่งของเนวิล ก็อดดาร์ดในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลคุณภาพที่เราได้นำมาอ้างอิงและก็ถกกัน ทั้งสรุปหนังสือจากบุกี้วิดีโอวิเคราะห์จากช่อง Power Mind และสรุปสั้นบทความดีๆจากเศรษฐี .com และ Attraction Academy รวมถึงมุมมองและประสบการณ์จริงจากชุมชนออนไลน์อย่าง Reddit ด้วยครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ได้ความรู้เยอะเลย
หวังว่าการพูดคุยของเราในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ แล้วก็จุดประกายความเป็นไปได้ให้กับทุกท่านนะครับ